ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบแปด นะ อ่าวันนี้จะมาดู อ่าจริงๆ วิเคราะห์เซตผมไม่ค่อยได้ <laughs> วิเคราะห์นะเพราะผมไม่ได้เล่นเซตนึกออกไหมแต่วันนี้มีคนถามมา อ่าแล้วจะมาดู JAS แล้วมาดู หุ้นที่มีผลกระทบกับไอการรวมกับ Binance น่าจะเป็น ADVANC SCB XPG หรือเปล่าเงี้ยผมไม่ไม่แน่ใจนะตัว XPG มีกว้างนะอันนี้มาดูเซตละกัน นี่ครับเซตชั่วโมงวันหรือสองชั่วโมงนะฮะอันนี้ตรงเนี้ย trend line เนี่ยตีหลุดไปแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้ ถือว่าไม่ดีแล้ว ไม่รู้เพราะสาเหตุนี้หรือเปล่านะครับหลุด trend line ปุ๊บเล่น เขาก็แทกเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับธรรมชาตินะผมจะให้ดูนะ ตรงนี้เป็นแนวต้านเกือบสามครั้งนะครับห้าเก้าศูนย์เนี่ยเอ้ย หนึ่งหกหกศูนย์เนี่ยหนึ่งตีว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแล้วนะอันนี้ไม่ไม่ต้องนับก็ได้หนึ่งสองนะฮะ ตรงสองสามครั้งประมาณเนี้ยถ้าหลุดพุ่งเนี่ยนะดูไม่จืดเลยนะครับ คือ พุ่งเนี่ยถ้าเปิดกระโดดแก๊ปนะผมว่า แย่เลยนะครับ เราไม่เราเราไม่รู้นะว่ามันยังไงนะครับว่า ทรงตอนนี้มันมันก็ยังไม่ได้เสียอะไรมากมายแต่เพียงแต่ว่ามันหลุด trend line เท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นจุด รอดูก่อนแล้วกันเราไม่รู้ว่า เจ้าเขาจะทำยังไงนะทรงเห็นไหมมันก็ยังรายวันโอเคอยู่นะแต่หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีดูไม่ดีถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบแนวรับอยู่นี่นะห้าศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ในเซตนะ อ่าลองดูแล้วกันนะครับดูว่าเซต มาดู JAS ก่อนก็ได้นะครับ JAS เนี่ย เมื่อวานที่ผมบอกว่า ผมขายไปเหลืออยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามันจะขึ้นต่อนะอันนี้โห เปิดมาเปิดกระโดดเลยตู้มลงมาคราวนี้มันน่าจะเป็นข่าวนะจริงๆเนี่ยผมเล่น เล่นพวกนี้นะครับผมไม่เคยดูข่าวไอ้เรื่องที่เขาจะ ขายซื้อขายให้ให้ เอ เอส มันมีมานานนั่นแหละก็มีคนส่งไลน์มาแต่ผมไม่ได้ถือเป็นสาระสำคัญนะครับ เอ่อไม่ได้คือเห็นได้แหละแต่เราไม่ได้เอาจุดที่ในการซื้อนะอันนี้ซื้อนี่มาจากกราฟเพียวๆนะครับไม่มีอะไรมากเลย คือจริงๆเล่นอย่าไปฟังนะครับผมให้ข้อคิดอย่างนี้แล้วกันว่า คุณคิดว่าคุณได้ข่าวมาคุณคิดว่าเราเป็นใคร เอาง่ายๆข้อหนึ่งเนี่ยนะฮะ เรา ทำไมเขาถึงมาบอกเรานึกออกไหมครับ ถ้าเราเป็น พี่น้องเราเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรอย่างเงี้ยผู้มีอำนาจนึกออกไหมเป็นปลัดอธิบดีเนี่ยมีคนมาบอกข่าวเราก็ต้องการ favor คือต้องการเหมือนบุญคุณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่เราเป็นคนธรรมดา เราไม่ได้มีพรรคพวกคือข่าวเนี่ยมันหลุดมามันไม่ได้มันไม่ได้ เขาเรียกอะไรมันไม่ได้ หลุดมาโดยบังเอิญหรอกมันลงจงใจปล่อยใช่ไหมเวลาปล่อยออกมาคนก็ต่อกันไปเรื่อยๆจริงนะ ข่าวมันเป็นจริงก็จริงแต่จริงๆอะมาถึงเรามันก็ช้าไปนึกออกไหมฮะ มันไม่ใช่แบบเสียงอะที่มันจะปื๊ดทีเดียวทุกคนได้รับได้ยินหมดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับข่าวพวกนี้ผมว่า บางคนชอบเล่นตามข่าวนะจริงๆผมก็เคยมีวันหลังผมเล่าให้ฟังแล้วอะไรเรื่องข่าวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มัน มันเป็นกระบวนการนะครับหรือมันจะปล่อยมันเล่นๆสนุกๆอะไรเงี้ย คือเราไม่เถียงนะว่าไอ้เรื่องเขาจะรวมไม่รวมก็เรื่องของเขาอ่ะแต่เราก็อย่าไปฟังผมว่า เราก็ทำตามกราฟหรือยังไงนะฮะเมื่อวานที่ผมบอกว่า เข้าเรื่องต่อแล้วกันว่า ถ้าหลุดมาไอ้ถ้าขึ้นไปเนี่ยยังไงพรุ่งนี้วันนี้ก็ต้องแดงพรุ่งนี้นะครับยังไงเขาต้องทิ้งแต่ว่ามันพลิกพลิกผันนะเปิดมากระโดดลง ลองดูนะครับเนี่ยเขาฉลาดนะครับคุณดูแล้วยี่สิบนาทีนะเมื่อวานที่ผมบอกยังไงก็ต้องวันนี้ไม่รอด เขาไปเขาเล่นก่อนก้าวเราไปหน้าหนึ่งเขาทิ้งลงมาเพื่อเคลียร์ อาร์ เอส ไอ นึกออกไหมครับ ลงมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคเลยสวยนะครับเขาก็จะมีแรงแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ แล้วถามว่าจุดซื้อตรงไหนหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนี่มองไม่ออกนะครับ นี่นะคุณดูนะหนึ่งร้อยยี่สิบนาที day ไม่ต้องพูดถึงเลยยากมาก ผมเปลี่ยนอันนี้เป็นสามสิบนาทีนะฮะ อันนี้คือจริงๆเนี่ยนะ อ่าเนี่ยครับหลุดก้อนนี้หลุดลงมาใช่ไหมผมก็ตั้งซื้อมันไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้นะตั้งมาจนตั้งตั้งนานเนี่ย จนมาตรงนี้อ่ะแถวๆเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยได้แต่ผมผมชักออกผมไม่ไม่สู้กับมันตอนสิบโมงครึ่ง แล้วคราวนี้จะมาดูว่าตรงไหนที่เป็นจุดน่าซื้อคือตรงนี้นะครับตอน สิบเอ็ดโมงสามสิบ ประมาณแท่งเนี้ย พอมันทะลุตรงนี้ไปเนี่ยแถวๆสองแท่งเนี่ยคุณต้องซื้อ ซื้อใช้สามสิบนาทีซื้อนะแต่อย่างไงนะหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีคุณมองไม่ออกหรอกตอนเนี้ยนึกออกไหม คือถ้าเราใช้ time frame ย่อยลงไปเรื่อยๆ โอกาสที่เราจะได้เราจะเข้าเร็วก็มีแต่ fault ก็เยอะนะครับ ถ้าผมเข้าตรงเนี้ย คือกฎของผมคือใช้ใช้สามสิบนาทีเข้าผมต้องออกภายในวันนี้นะครับจริงๆไม่ค่อยอยากจะทำนะ day trade นึกออกไหม ออกที่ราคาไหนก็ได้ถ้ามันไม่ขึ้น หล่นมาตรงนี้คุณก็ต้อง cut loss นะสามเจ็ดแปด low เก่า นึกออกไหมครับเข้าไปเนี่ยก็ขายไปคราวนี้ปัญหาขายไปเสร็จจะไปต่อไหมเรื่องของมัน ตอนนี้ไม่แคร์นะครับแล้วที่ผมบอกผมมีอยู่ยี่สิบห้าผมขายทิ้งหมดเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราเริ่มจะ ควบคุมมันไม่ได้นึกออกไหมครับในกราฟเนี่ย เราคือทุกมัน เราคิดอีกแบบมันมาอีกแบบหนึ่ง เราก็สู้ไม่มีมันดีกว่านึกออกไหมครับตอนนี้ไม่มีนะถึงแม้ว่า คุณดูแล้วยี่สิบนาทีนะยังมีช่องว่างให้เล่นอีกเยอะนะครับแต่ผมคิดว่าผมพอแล้วแหละผมไม่เอากับมันแล้ว อืม จริงๆไม่จริงๆตามกราฟยังไม่ต้องขายนะฮะขึ้นมีแรงส่งอีกเยอะนะครับไม่ต้องกลัวแต่ผมพูดว่ามันก็ ลำบากนะเพราะว่าเรามันไม่เหมือน True หรืออะไรเนี่ยค่อนข้างจะง่ายเนี่ยเดาใจเจ้าง่ายมาก คือมันเป็น pattern ของมันแต่อย่าง JAS เนี่ยยากมากจริงๆแต่เราได้มาต่ำกองต่ำๆเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ถามว่าถ้าจะรับตรงไหนนะถ้าใจจริงผมอยากรับที่สามหกหกนะเอาตรงตรงตรงนะอีกครั้งหนึ่งถ้าจะรับถ้าพรุ่งนี้ปล่อยมาก็ไปช่างมัน ก็โอกาสที่จะขายหมู ก็คงเยอะแหละนะผมแต่ก็ไม่เอามันแล้วนะครับ จริงๆอย่างเมื่อวานก็มันค่อนข้างจะมั่นใจนะว่าพรุ่งนี้เขาต้องลากไปอีกทีหนึ่ง เขาต้องทิ้งแต่ทิ้งพรุ่งนี้แท่งแดงนั่นเนี่ย เห็นไหมเขามาปุ๊บเขาก็แทกก่อนเลยงงเลยเมื่อเช้าก็ก็รับนะก็ซื้อแต่ซื้อไม่ได้ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้คืออันนี้เขา เขาฉลาดกับเรานะเราคิดไม่ทันเขานะเราก็ไม่รู้ฮะ อย่างเอามาดู GULF แล้วกัน ถ้ามีอยู่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับพรุ่งนี้ไม่ข่าวเคยอะไรอย่าฟังมากนะครับ อย่าง GULF เนี่ยเนี่ยแท่งแดงวันนี้นะครับถือว่าไม่สวยนะแต่ก็ยังไม่ได้แย่นะเป็นผมนะครับเป็นร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยผมจะรอรับไอแถวนี้นะครับคือตรงนี้อาจจะเป็นจุดรับที่แข็งแกร่งนะสี่เก้าห้าศูนย์กับตรงเนี้ย สี่แปดห้าศูนย์คุณลองมาดู อี เอ นะครับเวลาขึ้นมา break high มันไม่ลงง่ายๆหรอกไม่ต้องห่วงหรอกครับนอกจากตลาดเนี่ยแย่จริงๆแต่ อี เอ ก็โชคดีนะไอ้ที่ช่วงที่เขาขึ้นมา break high ตลาดมันสวยไงนึกออกไหมครับ คือจะลงหนามก็ไม่มีมันต้องเป็นพักฐานแต่ GULF เนี่ยเราไม่รู้นะพรุ่งนี้มะรืนอาทิตย์หน้า SET ทับ SET เป็นขาลง GULF ก็อาจจะ โดนกระแทกเหมือนกันนะแต่มันก็จะลงน้อยกว่าตัวอื่นไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เนี่ยตี trend line ไม่หลุดก็ก็ปล่อยมันไปนะแต่หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเริ่ม เริ่มหมดแรงอย่างเห็นได้ชัดแต่วันนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ volume มันเยอะเห็นไหม แดงมาเนี่ยแล้วทรงไม่ดีนะพรุ่งนี้ขออย่างเดียวอย่าให้แดงนะครับ อืมอะไรก็ได้ขออย่าให้แดงเป็น doji ก็ก็ได้นะไม่เป็นไรเขียวอ่ะขอให้เขียวไว้ก่อน ก็ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะมันผมว่ามันก็ยังเทรนด์มันก็ยังแรงอยู่นะเพียงแต่ว่ามัน overbought เท่านั้นเองนะครับ แล้วนี้ ที่เขารวมกับ Binance เนี่ย ผมก็ไม่รู้นะเขาจะรวมกันท่าไหนนะครับ เนี่ย เอ เอส ขึ้นมันเกี่ยวหรือเปล่านะ ก็มาวิเคราะห์เล่นๆแล้วกันอาจจะเกี่ยวเพราะว่า เอ เอส เป็นของ GULF ใช่ไหม เนี่ยคุณลองดูนะ เนี่ยพวกนี้ทะลุได้สวยเลยนะครับแต่ volume มันไม่ค่อยมาแค่นั้นเอง เนี่ย ก็ถือว่ายังมีช่องว่างให้เล่นนะผมว่าอาจจะไปเจอที่นี่นะสองสามหนึ่ง เอส ไม่ต้องห่วงนะครับหุ้นอย่าง เอ เอส ตลาดไม่ดีมันก็จะมันก็ไปได้แหละไม่ต้องกลัวนะครับ แต่เจ้ายังยังคงไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมั้งผมก็ไม่รู้นะ เนี่ยก็ volume มันไม่ได้เยอะเห็นไหมวันนี้วันนี้ก็ขึ้นดีนะครับแต่ก็ทรงสวยทั้งสองนะ time frame นะครับขอดู week อีกทีหนึ่งเนี่ย ร้อยยี่สิบนาทีก็สวยนะ อ๋อ ถึงว่าใน week มัน มันจะเพิ่งถ้า week นี้มันอาจจะเป็นการกลับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ครั้งสุดท้ายป่ะนะ ก็ยังบอกไม่ได้นี่ก็ overbought นะครับแต่ก็ไม่เข้าเขตก็ overbought แหละแต่ไม่ได้ overbought มากมาย อันนี้มาดู SCB เนี่ยผมว่ากระทบเต็มๆนะครับ นี่เส้นนี้ตีอยู่ตั้งนานแล้วนะ ผมบอกว่าคำเดียวอย่าหลุดตรงนี้นะมันยังไม่มันยังไม่เคยหลุดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า ลงมากี่ครั้งเนี่ยหนึ่ง สองประมาณหนึ่งตรงนี้ไม่นับก็ได้นะเอาที่สัมผัสสองครั้งสามครั้งเนี่ย ขาวเนี่ยหลุดนะครับตัวใครตัวมันนะ ลงมาปิด gap เลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับกราฟเขาไอ้ Bitkub อ่ะเขาครองตลาดอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่ทราบแต่น่าจะเป็นใหญ่นะใหญ่เกินน่าจะเกิน แปดสิบเก้าสิบ นะ ถ้า Binance เข้ามากับกราฟเนี่ยมันจะต้องมีเล่นราคาแน่แล้วคราวนี้ SCB ก็คง ตอนนี้ก็คงแบบเออตอนนั้นที่เขาซื้อผมก็ยังงงนะ ซื้อทำไมทำไมไม่ทำเองซื้อต้องเป็นหมื่นล้าน มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนี่ใช่ไหม คุณมีทรัพยากรทุกอย่างเขาก็ไปรันไปซื้อตอนนี้โดน กราฟไม่แน่นะอาจจะมี True ไป ทำอีกเจ้าหนึ่งก็ได้นะมีเงินเขาก็ทำได้นะเขาจะไป เอากับ exchange ที่มันไม่ใช่ Binance นะผมไม่รู้ตัวไหนใหญ่ๆ เอฟ ที เอ็กซ์ นะอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะเบอร์สองมันเป็นใคร เนี่ยก็กระทบแรงๆนะครับถ้าจะรับโอ้ตรงนี้อ่ะ ยี่สิบจุดห้า เออผมก็ว่ามัน มันก็ ลำบากใจที่จะรับนะถ้ามันหลุดลงไปแล้วมันก็ลงเหวไปเลย ร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยอย่างเงี้ยทรงเนี้ยน่าจะเด้งได้นะพรุ่งนี้น่าจะเด้งได้นะครับแต่แค่เด้งนะเพราะว่าใน day มันไปแล้วเวลาคุณใช้คู่กันคุณลองสังเกตไม่นั่งดูอะพฤติกรรมมันอะ ตัวใหญ่ๆนะครับอย่าไปดูหุ้นปั่นนะหุ้นปั่นไม่ต้องไปดูนะไอ้กราฟพวกนี้มัน สองชั่วโมงใช้ไม่ค่อยได้นะ ก็ใช้ได้แหละแต่มันผมว่ามันไม่ไม่ค่อยค่อยเคลียร์ อ่าก็ลองดูแล้วกันนะครับอ่ามาดู XPG กันนี่น่าจะกระทบหนักเลยนะ เพราะว่าผมเดานะครับผมอันนี้ผมไม่มีค่อยมีความรู้นะตัว XPG ว่าเขาทำอะไร แต่คิดว่าเขาน่าจะทำเหมือนครับอะ Bitkub แหละ ถ้ามาเนี่ยโอ้โห ทุกอย่างพร้อมเงินเขาอ่า GULF ก็มี Binance มีทุกอย่าง ตายนะครับอย่างเงี้ยตายนะ ผมว่า แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้เป็นเป็นกึ่งหุ้นปั่นนะครับ อืม เขาเรียกอะไรอะ ข่าวมันเหนือเหตุผลนะจริงๆไอ้พวกไม่มีอ่ะ คือถ้าเขาจะทำให้ขึ้นมันก็ขึ้นได้แหละไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้แต่อย่างข้อดีอยู่มันก็มัน break down trend line นะอันนี้ผมไม่รู้นะครับลองมีผู้รู้มาตอบแล้วกันว่า เขากำลังจะทำอะไร XPG เนี่ย ถ้าเขาจะทำเหมือนครับนี่ก็ลำบากแค่นั้นเองนะครับลองดูแล้วกันอันนี้อันนี้ก็พอๆไปก่อนนะเท่าแนวรับผมว่านะรับลึกหน่อยสองเจ็ดแปดอีกสิบสองตังค์ เอาให้อยู่นะครับถ้า XPG อยากจะไปต่อเนี่ยห้ามหลุดตรงนี้นะ ถ้าหลุดเหรอผมให้ดูนะผมเคยบอกว่าผมเคยรออยู่ สองศูนย์หก สองศูนย์สี่เนี่ย ถ้าได้จะเจ๋งมากนะ แต่มันต้องหลุดตรงนี้นะครับ สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดแปดเนี่ย หลุดแล้วก็จะล่วงยาว ก็ตัวใครตัวมัน อ่า แล้วมาดูคราวนี้มาดู SET ห้าสิบแล้วกัน future นะ ตอนนี้นะครับ หุ้นลงคุณก็ต้องเล่นตัวนี้นะ อ่า ใครมีอยู่ก็โชคดีนะครับ จริงๆผมว่านะ ลองมาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดเฉพาะคุยเฉพาะพวกนี้นะ จริงๆเนี่ย อ่า เนี่ยครับ หลุดพรุ่งนี้นะ ถ้าเปิด gap มาหลุด เก้าเจ็ดห้า นี่ bye bye จบนะครับ ผมอาจจะ short เพิ่มอีกก็ได้นะ ถ้า ถ้าทะลุนี้ตรงนี้มานะครับ ตอนนี้ผมก็มีสถานะอยู่นะ short อยู่ไหม มันก็ ตอนนี้มันยังบอกว่าชัวร์ไหมว่ามันจะลงยังนะครับ ยัง คือต้องหลุดตรงเนี้ยชัวร์นะครับ จบรอบ เราไปวัดกันตรงไหนก็อย่าค่อยวัดกันอีกทีแล้วกัน ก็คือตรงเนี้ยนะ เนี่ยคุณดูนะครับเนี่ย ง่ายๆเนี่ยดู หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีจะเห็นชัดเลยนะครับ เจ็ดห้าห้า เก้าเจ็ดห้าจุดห้า ไม่ใช่ดิ เก้าเจ็ดห้า แล้วกันนะประมาณเนี้ยบวกลบนิดหน่อยนะครับ อย่าให้หลุด หลุด แล้วก็ตัวใครตัวมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีอ่ะ ก็อาจจะเด้งได้นะ แต่ เดย์เนี่ยมันไปจ่ออยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วนะครับ หลุด ห้าสิบ เมื่อไหร่เป็นเรื่องนะครับ คราวนี้มาดูค่าเงินบาท มันมีมีผลนะเนี่ย เกิดโดจินะครับ ค่าเงินบาทหลังๆสวิงมากนะ ช่วง สองสาม วันเนี่ย อันนี้ผมเล่น future นะ เงินไอ้ค่าเงินบาท เนี่ย เนี่ยมันเล่นเนี่ย ตอนนี้ค่าเงินบาทผมมีสถานะ long นะครับ long ในบาท คือให้ให้บาทอ่อน แต่ตัวตัว เอส ห้าสิบ นี่เป็นสถานะ short เนี่ยผมก็เล่นอย่างเงี้ย เล่นไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรนะไอตัวค่าเงินบาทคุณลองไปศึกษาดูนะ มัน ผมว่ามันง่ายกว่า SET ห้าสิบ เยอะเลยนะครับ เพราะมันจะเป็น loop ของมัน นึกออกไหมครับ อันนี้ผมใช้ของ TradingView นะ เป็น ไอ ดี ซี เป็น โอ โน โอ โม อะไรเงี้ย มันจะมีของเขาอะเป็น exchange ของเขาอะดูไปเถอะเหมือนกันนะครับ เราอย่าไปดูของไทยนะ มันจะมี gap นึกออกไหมครับ พวกนี้มันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนั้น อันนี้จะไม่มี gap อะแต่เวลาเราเทรดเราไปใช้นั้นนะฮะ อันนี้เกิด doji แล้วครับ ถ้าพรุ่งนี้เถี่ยวนะ ผมจะ long เพิ่ม ตรงเนี้ย จริงๆมันทะลุตรงนี้ไปถือว่าก็ถือว่า long ได้แล้วนะ สามสามจุดหนึ่งสี่ศูนย์เงี้ย แต่ก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ ถ้าใช่ชัวร์จริงๆต้องนี่เลยนะครับ ประมาณ สาม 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 สามแล้วกัน สาม สามตัว ประมาณนี้นะครับ ลองดูนะฮะ ถ้าเงินบาทถ้ามันอ่อนเมื่อไหร่แสดงว่า ไม่รู้ต่างชาติวันนี้ขายหรือซื้อนะ อันนี้ไม่ไม่ ก็ไม่แน่นะ บางทีมันค่าเงินบาทมันแข็ง ต่างชาติมันก็ซื้อนะ ไม่ใช่ค่าเงินบาทอ่อนเนี่ย อันนี้เราไปเช็คดูนะ แต่จริงๆนะครับ อย่าไปดูนะ ว่าต่างชาติซื้อขาย ผมว่ามันไม่ไม่ได้มีสาระสำคัญนะ สำหรับผม ผม ผมไม่เคยสนใจนะ ถ้าเปิดผ่านตาดูครับ แต่ไม่เคยจงใจว่าเฮ้ยวันนี้ แต่ก่อนสมัยก่อนนะ ตอนทุ่มหนึ่งใช่ไหม ห้าโมงหกโมงจะต้องไปหาละ ไปดูละ แต่เดี๋ยวนี้มัน มันเลยจุดนั้นไปแล้วนะครับ มันไม่ได้มีผลเลย คือมันก็บอกได้ว่าเขาซื้อแต่ไม่รู้ฝรั่งดำขาวก็ไม่รู้อะหรือเป็นคนไทยนี่แหละที่อยู่เมืองนอกลองดูนะอันนี้มาดู อ่า BTC แล้วกัน อันนี้เป็นสี่ชั่วโมงกับ day นะครับ เนี่ยผมเอา volume ออกแล้วกัน มันไปกองอยู่ข้างล่าง อ่ะลองดูนะนี่เนี่ยครับอย่าให้หลุดตรงนี้นะสี่สิบประมาณเนี้ย อ่ะสี่หมื่นง่ายๆอ่ะมาเนี่ย หลุดนี่โอ้โหครั้งหนึ่งนี่ไม่รอดแล้วนะครับครั้งที่สองนี่ไม่มีแล้วนะครับคราวที่แล้วหลุดไปละครั้งหนึ่งนะ แต่ยังขึ้นได้ไวนะ ทรงตอนนี้นะครับจะบอกให้ว่าทั้ง week ทั้ง day ทั้งสี่ชั่วโมงเละเทะหมดแล้วนะครับ week เนี่ยเริ่มเป็นขาลงมากขึ้นนะ เป็นขาลงมากขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่ว่า เป็นขาลงนะคือ มัน ค่อนข้างจะมีแนวโน้มแล้วมันจะลงค่อนข้างนะ ตอนแท่งเนี่ยยังดีๆอยู่แท่งเนี้ย เนี่ยแท่งนี้ก็ยังโอเคอยู่นะพอมาวันอาทิตย์นี้ แต่มันเหลือวันอาทิตย์ตอนเจ็ดโมงเช้าอ่ะมันถึงเปลี่ยน เนี่ยหลุดตรงนี้นะครับประมาณสามเก้าสอง สี่ สี่หมื่นสามเก้าสองเนี่ย ที่อย่างที่ผมบอกนะผมรอแถวนี้นะครับ all in ตรงนี้นะครับประมาณ สามหมื่น สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นแปดพัน ประมาณเนี้ย บอกไม่ได้นะมันอาจจะไม่ถึงหรอก BTC เนี่ยเล่นยากนะครับ ใครว่า มาอย่าง KUB เนี่ยเขาให้ผมว่าไม่ค่อยจะ ชอบการตั้ง default ของเขานะตั้งเป็นสิบห้านาทีเนี่ยเขาเหมือนกับ เขาก็เข้าใจนะเขาเป็น exchange ต้องการค่าค่าคอมอะ นึกออกไหมครับค่าคอมก็เขาก็ต้องการให้คนเล่นบ่อยๆแต่จริงๆแล้วมันมันชักเข้าเข้าเข้าใกล้บ่อนไปทุกทีนะให้เขา เออให้เขาตั้งเป็น default เปิดมาทีไรก็สิบห้านาทีโอ้ผมว่าชั่วโมงไอ้สี่ชั่วโมงหกหนึ่งวันนะให้มันเป็น default งั้นให้คนเล่น มันจะได้ อ่านั่นหน่อยผมมีคนชอบมาถามว่าสิบห้านาทีใช้ยังไงผมตอบผมใช้ไม่ได้หรอก สี่ชั่วโมงอย่างน้อยนะครับ หรือเป็นวันเป็นวีคอย่างเงี้ยวันก็ดี เออก็อย่าไปเล่นสั้นเลยนะไม่ได้อะไรหรอกเราเครียดเปล่าๆนะเนี่ยคุณเล่นอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องดูก็ได้นะสองสามวันสี่วันห้าวันคุณไม่ต้องดูก็ได้ลองมาดูว่าสัญญาณซื้อมันมามันก็จะบอกเองอะ นึกออกไหมครับถ้าคุณใช้วีคเห็นไหมแท่งเนี่ยคุณก็ซื้อไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงเนี้ย สามหมื่นเจ็ด ขายตรงไหนจริงๆมันตรงนี้ก็ขายได้จบห้าหมื่นแปดอะไรเงี้ยนึกออกไหม คือมันต้องไปนั่งดูก็ได้แต่มันอาจจะลงไหมก็ก็ต้องทนกับมันถ้าคุณใช้วีคอะมันก็ แสดงว่าคุณก็ไม่ค่อยมีเวลานึกออกไหมครับ ลองดูแล้วมาดู KUB ละกันอันนี้ผมว่าอย่างที่บอกนะหลุดไม่ดี มาดู KUB เนี่ยมีผลเลยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเริ่มไม่ดีตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ วันที่ สิบสาม จุดไฮเขาต่ำลง แต่ขออย่างเดียวนะครับ อย่าให้ต่ำกว่า สองเก้าสามจุดห้าสอง เนี่ยตี trend line จบไปแล้วนะครับ จบแนวโน้มขาขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ผมว่าน่าจะลงแรงนะ เนี่ย สองเก้าสาม อีกร้อยหนึ่งเนี่ยประมาณเนี่ย อีกเก้าสิบบาท อย่าให้หลุดตรงนี้แล้วกัน หลุดนี่ลงเหวไว้นะครับ ก็มีคนชอบถามมาว่าเนี่ยครับ จริงๆผม ผมไม่เคยซื้อนะ ตัวเนี้ย เพราะผมคิดว่า เราถูกเอาเปรียบในด้านข้อมูลด้วยไหมครับ เราไม่มีทางสู้ก็ได้อะ มันยิ่งมันเหมือนหุ้นปั่นอะ เออคือเขาจะดีลกับใครเขาจะทำอะไร เราไม่มีทางรู้ เขารู้ก่อนอะ เขาก็ละ เขาก็ไปสะสม นึกออกไหมครับ ไปซื้อก่อนซื้ออะไรอย่างเงี้ย เราเสียเปรียบทุกอย่างอะ ก็เลยไม่เคยคิดจะเล่นเลย อย่าง ของ Binance บี เอ็น บี ผมก็ยังเล่นบ้างนะ แต่ผมที่ชอบที่สุดก็คือ BTC นึกออกไหมครับ เพราะว่า BTC มันเป็นอะไรที่ไม่มีใครมาคุมแล้ว นึกออกไหมครับ ไม่มีใครไปยุ่งอะไร เขาก็ปล่อยเป็นธรรมชาติ ก็อาจจะมีรายใหญ่อาจจะเป็นคุมคุมราคา แต่เขาไม่ได้คุมนโยบาย นึกออกไหมครับ อย่างครับเนี่ย โอ้โห เขาคุมนโยบาย เขาคุมทุกอย่าง เขารู้ด้วยใครซื้อ ว่าเขาคุมหมดเนี่ย ใครซื้อใครขาย ใครถือเท่าไหร่ ผมว่ามันก็ ก็ไม่ได้ใช่ว่าเขาไม่แฟร์ ก็ ก็เป็นวิธีของเขา แต่เพียงแต่ว่า ก็จะมันก็จะมีคนไหนที่รู้ก่อน อย่างที่เขาจะไปดีล จะไปเข้า exchange ไหน ทำอะไรอย่างเงี้ย อย่างเรื่อง SCB อ่ะ ถ้าคุณสังเกตดีๆ มันก็จะบอกในกราฟไปแหละ แต่เราไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น นึกออกไหมครับ ไม่รู้ด้วยมันจะเป็นดีลใหญ่ขนาดนี้ เราคงคิดว่าเออมันขึ้นเนี่ยแหละ แต่ใครจะไปคิดว่ามันเป็นดีล SCB มาซื้อ นึกออกไหมครับ คนที่ได้ไปก็ได้มาเท่าไหร่อ่ะ มหาศาล นั่นแหละครับ อ่า ก็แค่นี้ละกัน อันนี้ก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อย โอเค ลองดูนะ ก็ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับ ว่าหุ้นจะลง ถ้ามันเราบริหารพอร์ตให้ดีอะไรอย่างเงี้ย คัดล็อตให้เป็น เราก็น่าจะอยู่รอดได้นะ อืม อย่า ตอนนี้หุ้นมันปั่นมันก็ลงนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ได้ลงเยอะ เวลาเขาทิ้งเขาก็จะทิ้งพวกนี้ก่อนนะครับ ถ้า ถ้ากองทุนกองฝรั่งอะไรเงี้ย ครับ ก็อย่าไปกลัวแล้วกัน อย่าให้ดูเส้ทีนึงแล้วกันว่ารับตรงไหนนะ ถ้าตีต่างนะ พรุ่งนี้มันหลุดตรงนี้นะครับ แนวรับถัดไปก็เป็น สี่ สี่หก นะ อีกเท่าไหร่ สิบสี่ จุด ถัดไปนี่เลยนะครับ โอ้โห หนึ่งสี่หนึ่งสาม ประมาณนี้ หนึ่งศูนย์ เนี่ย แถวๆเนี้ย แถวนี้ไม่มีนัยสำคัญแล้วนะครับ สี่หกกับหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็นี่เลย อ่า อยากให้ตี ตีนั่นก็ได้ อ่า ลบทิ้งแล้วครับ ว่าตีไฟโบ ถือว่าอันนี้เป็นจุดสูงสุดนะถึงว่าน่าคงเป็นจุดสูงสุดแล้วแหละ เนี่ยมันน่าจะลงถ้าลงมาอยากจะเด้งอยากจะไปต่อนะห้ามต่ำหนึ่งห้าเก้าศูนย์นะครับ กับ หนึ่งห้าหกห้าแค่นี้เองขอแค่เนี้ยสองกรอบเนี่ยแต่ตามหลักถ้ามันจะไปต่อมันก็ลงมาแค่ช่วงนี้ครับ หกจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หนึ่งห้าเก้าศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ถ้าลงมาแล้วเด้งเนี่ยโอ้สวยก็เซ็ตคงก็คงจะไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้า ทะลุต่ำกว่านี้ หนึ่งห้าหกห้าก็บายบายอาจจะลงไปไม่รู้เท่าไหร่นะครับ พันพันสามพันสองมั้ง อ่าเราก็แค่คาดเดานะแต่อย่าไปถือเป็น เขาเรียกว่าอะไร ถือว่าจะเป็นจริงนะแค่เราแค่ดูว่าถามว่าจะลงมาเมื่อเท่าไหร่อันเนี้ยผมก็ไฟโบผมก็ไม่ค่อยได้เก่งแต่ผมก็ใช้ไว้ดูมีคนถ้ามีคนถามแต่จริงๆตัวผมเองผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะ เพราะจุดเข้าซื้อระหว่างเนี่ยลงมาขนาดเนี้ยมันมันไม่ใช่ลงรวดเดียวนึกออกไหมครับ มันอาจจะลง หนึ่งขึ้นหนึ่งหนึ่งขึ้นหนึ่งอะไรเงี้ยไม่รู้กี่สิบรอบอะกว่าจะลงมาถึงเนี้ยเราก็ถามว่าทำกำไรได้นึกออกไหมครับถ้ามันลงมารวดเดียวอย่างนี้ก็ดีดิ เช่นว่าโอ้โหลงมาเงี้ยสามวันจบมันก็จะมันก็คงเป็นไปได้แต่มันคงยากอะนึกออกไหม โอเค โชคดีในการลงทุนแล้วกันวันนี้ก็มีแต่คนบ่นนะว่าหลุดลงแรงไม่ได้แรงหรอกนะครับวันนี้มันยังแค่เริ่มต้นนะถ้าพรุ่งนี้หลุดเนี่ยนะครับ กับซีเฟกนะก็หลุดที่บอกไปนะจะแรงนี่กว่านี้นะ เออแต่ทำไมกราฟมันไม่เหมือนกันนะทีเฟกกับ SET จริงๆ SET ก็ตรงนี้นะครับน่าจะลงแรงถึงห้าหกศูนย์ ตรงเนี้ยก็มีสองจุดนะหกศูนย์กับห้าศูนย์ประมาณนี้นะครับ เนี่ยติ่งเนี่ยแต่ติ่งทีเฟกมันชัดกว่านึกออกไหมครับแต่ติ่งเซตมันหกศูนย์ก็หนึ่งห้าหกศูนย์นะหกห้าหกศูนย์ ห้าห้าศูนย์ ไม่ใช่ดิหนึ่งหกห้าศูนย์ดิ หนึ่งหกหกศูนย์กับหนึ่งหกห้าศูนย์ประมาณเนี่ยครับอย่าให้หลุดหนึ่งหกห้าศูนย์ โอเคโชคดีในการลงทุนครับ